Hello Branding พี่ซินดี้คะ ยกตัวอย่างการสร้าง Personal Branding ที่ยอดฮิตติดกระแสในปี 2025 นี้หน่อยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เขาเรียกว่า CEO Branding นั่นเองค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ย CEO Branding ไม่ใช่ของใหม่นะคะ เพราะถ้าเกิดคนที่ทำงานอยู่ในแวดวงของการสร้าง Branding ค่ะ จะรู้จักการทำ Personal Branding เพราะในยุคนี้นะคะ ผู้บริโภคฉลาดขึ้นค่ะ เขาไม่ได้ดูเฉพาะตัวสินค้าและบริการที่ผลิตออกมาแล้วก็ขายขายขายเท่านั้น แต่เขาดูลึกไปถึงคนที่เป็นเจ้าของด้วยว่า คนที่เป็นเจ้าของนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร มีความสามารถอย่างไร มีแนวคิด attitude ในการทำงาน มีความรับผิดชอบต่อสังคมต่อการทำธุรกิจอย่างไรด้วยค่ะ เพราะมันจะสะท้อนถึงผลผลิตนั่นก็คือสินค้าและบริการของพวกเขานั่นเอง ดังนั้นการที่ทำ CEO Branding จึงเป็นการสร้างแบรนด์ที่สำคัญมากๆในยุคนี้ และที่สำคัญคือสามารถสื่อสารได้อย่างตรงไปตรงมากระชับ และเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้ง่ายด้วยค่ะ และโดยเฉพาะบริษัท Sita Agency ของเรานะคะ มีประสบการณ์ในการสร้าง CEO Branding หรือทำ Personal Branding ให้กับลูกค้ามามากมายเลย ถ้าอยากรู้ต้องไปดูที่ www.sitaagencythailand.com นั่นเองค่ะ และใครนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้ และอยากที่จะมาทำ CEO Branding เพื่อจะทำให้สินค้าของคุณสร้างแบรนด์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ติดต่อหาซินดี้และ Sita Agency ได้นะคะ เพราะเรามีประสบการณ์มากมายเลย ถ้าไม่เชื่อก็ต้องไปดูตามที่อยู่นี้ และติดต่อหาเราที่นี่ได้เลยค่ะ